สวัสดีครับ ส่องยาง อันนี้ยางจีน อันนี้เม็กซิสบอกยี่ห้อได้เนาะอันนี้มิชลินเก่าแล้ว แต่ ผมจะดูนะ อันนี้เนี่ยยางสองปีกว่าแล้วเนี่ย อันนี้ยางปีกว่า เพราะว่ามัน มันแตกไปข้างหนึ่งหรือข้างหนึ่งใช้ใช้ได้อยู่ มันไม่มีไม่มีคู่ อันนี้มิชลินนานแล้ว ก็ยางจีนนี่นะ เป็นยางที่ต้องบอกว่า มันบางมากอะมันลดต้นทุนอะ บางแล้วไม่พอนะ เป็นยางประเภทที่ว่า ยางด้านน่ะ เนี่ยไม่เกาะถนนนะ บางมากเนี่ย กดใช้แรงเบาๆฟุบเนี่ยบางมาก เนี่ยหน้ายางนะบาง ฉะนั้นเนี่ยมันแทบไม่มียางที่มันซับอะไม่เกาะถนนนะตัวเนี้ย ปุ๊กๆเลยแหละเนี่ย เวลาเจอ เจอลูกลูกขึ้นอะ ปุ๊กๆเลยแหละ แต่แก้มอาจแก้มแข็งนิดนึง ก็หนานิดนึงก็ยังได้อยู่ แต่มันไม่เกาะถนนเพราะเนี้ย แล้วก็เสียรูปง่ายเพราะว่าเป็นยางด้าน ที่จริงอันเนี้ยยางไม่เท่ากันนะ มันจะเอียงไปทาง slope ไปทางอย่างนี้นิดนึง เนี่ย ไม่เอาไม่ฝากชีวิตไปกับมัน ยางไม่ซิด ก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้แหละ ตามราคา ก็คือหน้ายางเนี่ยมัน ได้อยู่ หน้ายางก็ยังดีกว่ายางจีนเยอะยางจีนเนี่ยผม bye bye เลยเนี่ยให้ฟรีก็ไม่เอาเนี่ย ไม่ซิดรับได้อยู่ แก้แค่ เรื่องลมยางอาจจะต้อง เน้นหน่อยอย่าให้มันย้วยกันไปเพราะว่าแก้มตัวนี้มันจะบางนิดนึง แก้มอ่อนนิดนึงนะตัวนี้นะจุดอ่อนจุดอ่อน จุดอ่อนอยู่ ก็ระวังระวังเรื่องการเบียดแก้มเฉยๆมีสิทธิ์ อันนี้มิชลิน ขนาดยางเก่านะ มันมีความ แน่นอะแน่นมากเนี่ย แน่นจริงๆหน้ายางแล้วแก้มด้วย แก้มหนา ยางเก่า ก็ถือว่าเกรดของเขาละ ตัวโปรเป็นอย่างนี้แหละ นี่ตัวเล่นได้ราคาเล่นไม่เล่นไม่ซิดก็แค่ เรื่องแก้มให้ระวังหน่อยอย่าไป จะไปบดอย่าไปเบียดโดยเฉพาะไอ้ลูกกลางๆสี่เหลี่ยม แบ่งเส้นอะ ตัวนั้นตัวกลางเลยเนี่ย ถึงแน่นอน แต่ยางจีนเนี่ย ผมไม่เล่นละ แป๊บเดียวแข็งเพราะว่ามัน เป็นยางด้าน เนี่ย อันตรายมาก อ่ะสวัสดีครับ